สวัสดีครับ ชื่อนายภูผาพิทักษ์ทนครับ ชื่อเล่นชื่อฮิมูครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม สาขา ศิลปกรรมออกแบบนิเทศศิลป์ครับ เลือกฝึกตำแหน่ง graphic design ครับ ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นครับ แบบว่าไม่รู้ว่ามาถูกที่หรือเปล่า มันหน้าตาเหมือนบ้านอะไรเงี้ย นึกว่ามันจะเป็นเหมือนบริษัทอะไรเงี้ย แบบจริงจังหน่อย แต่ว่าบ้านน่ารักอะไรเงี้ย
ส่วนของนักศึกษาฝึกงาน นายภูผานะครับ ผมรู้สึกว่า น้องก็มีความรับผิดชอบค่อนข้างโอเคนะครับ ในส่วนที่ไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ พี่เลี้ยงอย่างผมเนี่ยดูแลในส่วนนี้ก็อย่างเช่นก็ช่วยน้องทำงานหรือว่าช่วยแนะนำในส่วนต่างๆที่น้องไม่เข้าใจครับ ข้อดีข้อเสียละ เอาให้เลือกอ่ะ
เอาข้อดีก่อนได้ไหม
เอาข้อดีก่อนอ่ะโอเคข้อดีก็คือ มนุษยสัมพันธ์ของน้องเขาไม่ได้มีปัญหาครับเขาอยู่แบบปกติเลยเฮฮาสนุกสนานร่าเริง แล้วก็ การทำงานเนี่ยก็บอกอะไรไม่ทันก็บอก เราก็ช่วยดูไม่ได้มีปัญหาส่วนเรื่อง การทำงานพวกแบบว่าการใช้โปรแกรมน้องก็ใช้ได้ค่อนข้างโอเคครับไม่ค่อยจะถามเยอะมากเท่าไหร่ ก็ ถือว่าเป็นข้อดีในส่วนนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียผมมองว่า น้องเขาใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะปัญหาตรงที่การจัดวาง artwork แบบว่ารู้สึกว่าน้องอ่ะไม่มีความ คือเหมือนไม่มีความมั่นใจในตัวเองแบบว่าทำแบบนี้ไปจะถูกใจพี่ที่เขาตรวจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนว่ากลัวความผิดพลาดด้วยแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเขาเลยได้ คุยกับ พี่ที่เขาดูแลเพจนั้นแล้วก็ถามตลอดว่าเนี่ยแบบนี้โอเคไหมครับแบบนี้โอเคไหมเพื่อทำให้พี่เขาถูกใจแต่ผมคิดว่าการที่ ทำไปก่อนแล้ว คือเรามั่นใจในตัวเองอ่ะเราก็ทำไปให้มันเสร็จก่อนแล้วจากนั้นนะค่อยไปถามพี่เขา อาจจะโอเคกว่า เพราะถ้าถามไปเรื่อยๆมันก็แก้ทำให้เขาถูกใจไปเรื่อยๆเนี่ยเรามันก็ไม่ได้มาจากแบบ ความคิดที่เราแบบมั่นใจที่เราจะ สร้างสรรค์มันออกมาอะไรเงี้ยครับ ก็ในเรื่องการใช้อุปกรณ์หรือการดูแล ที่อยู่ในที่ทำงานนะครับ น้องเขาก็ มีความช่วยเหลือนะครับ บางทีผมเช็ดโต๊ะหรือว่าถูพื้นกวาดพื้นเนี่ยน้องเขาจะมาถามว่าพี่มีอะไรให้ผมช่วยไหมน้องเขาก็จะมาช่วยทำความสะอาดในส่วนนี้ แล้วก็ในเรื่องการใช้อุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์มันก็เป็นในส่วนของน้องนะที่เป็นโน้ตบุ๊กส่วนตัวของเขา iPad ของเขาเขาก็จะดูแลของเขาแหละเพราะว่าพ่อแม่เขาซื้อให้ยังไงเขาก็ต้องรักษาของอยู่แล้ว มาฝึกงานที่เนี่ย ก็ได้ความรู้ในด้านการจัดวาง artwork การดู mood tone CI ของบริษัทที่จัดวาง แล้วก็ มีเรื่องเวกเตอร์ด้วยน้องเขาก็ได้รู้การใช้ Freepik แล้วก็การ adapt ผลงานจากที่อื่น มาผสมให้เป็นในแบบของตัวเอง อันนี้น้องเขาก็ได้ความรู้ในส่วนนี้ไปครับ แต่ว่าการที่น้องจะเอาความรู้ในส่วนนี้ไปต่อยอดหรือไม่ผมก็แล้วแต่ตัวน้องครับว่าน้องเขาจะไปพัฒนาตัวเองยังไง แล้วก็ช่วยได้เท่านี้